สวัสดีครับผมท่านนักลงทุนทุกๆท่านครับ วันนี้นะครับรายการ ATFX นะครับสรุปข่าวรอบโลกนะครับ ประจำวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ ผมวันอังคารนะครับ สำหรับวันอังคารนี้นะครับ เราก็เริ่มเห็นตลาดเริ่มผ่อนคลายความกังวลลงบ้าง หลังจากที่ทางรัสเซียเองนะครับผมก็เริ่มส่งสัญญาณว่าเอออาจจะเจรจากันไหมกับทางยุโรปตะวันตกนะครับซึ่งเดี๋ยวคุณมิ้วนะครับจะมาเล่าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับว่าซี่ทางยูเครนรัสเซียเนี่ยมีประเด็นอะไรบ้างนะครับฝั่งผมครับวันนี้จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการแถลงเมื่อวานครับผมภาพตลาดเมื่อวานนี้นะครับถ้าเราดูเนี่ยเราจะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์ change เนี่ยมันไม่ค่อยเยอะนะ แต่ว่าถ้าเราไปดูชาร์ตจริงๆนะครับผมเราจะเห็นว่าสัญญาณการกลับตัวในตลาดหุ้นหลายๆตัวเนี่ยชัดนะครับ ยู เอส สามสิบเนี่ยมีการดึงไส้กลับแล้ววันนี้นะครับยังปิดเขียวอยู่ถ้าเกิดวันนี้มาปิดเขียวเด้งขึ้นมา engulfing ได้เนี่ยก็ค่อนข้างชัดแล้วแหละว่าตลาดอาจจะไม่ได้กังวลมากเท่าไหร่แล้วนะครับผมกับสิ่งต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้นะครับและไม่ใช่แค่ดาวโจนส์นะครับผม NASDAQ ก็เช่นกันนะครับ เอส แอนด์ พี เช่นกันนะครับเยอรมันสามสิบเช่นกันนะครับผมเราเริ่มเห็นว่าตลาดหุ้นเนี่ยเริ่มมีการแบบลงไปย่ำโลเดิมนะครับผมและมีการ ทำ pattern กลับตัวนะครับผมไม่ใช่แค่ตลาดพันธบัตรนะ ถ้าเราดูเนี่ยน้ำมันเองนะครับก็มีการดึงไส้ขึ้นไปด้านบนเหมือนกันส่งสัญญาณเหมือนจะกลับตัวเหมือนกันนะครับผม ยกเว้นทองนะครับทองขึ้นต่อนะครับเช้านี้นะครับผมอยู่บริเวณหนึ่งแปดเจ็ดหก หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ดแล้วนะครับก็ถือว่าทะลุนะฮะโซนแนวต้าน time frame day ชุดก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมถ้าใครจะรอดักต่อไปนะครับผมก็อาจจะรอบริเวณโซนนู่นเลยหนึ่งแปดเก้าแปด หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์เลยนะครับผมทีนี้ ถ้าอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้ดูนะครับผมคือตลาดพันธบัตรครับ พันธบัตรเองก็ส่งสัญญาณกลับตัวเหมือนกันนะฮะคือในตลาดพันธบัตรเนี่ยเมื่อวานนี้นะครับมันมีการแถลงข่าวสำคัญของคุณเจมส์บุลลาร์ดนะครับผมก็เป็นประธานเฟดสาขาหนึ่งที่มีสิทธิ์โหวตขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่ขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้นะครับผมเมื่อวานนี้ครับเขาได้ให้ข่าวกับทาง ซี เอ็น บี ซี นะครับผมเขามองว่าเงินเฟ้อตอนนี้มันเริ่มเป็นปัญหาแล้วมันเริ่มแบบกระจายไปอยู่ในหลาย sector มากขึ้นเขาใช้คำว่า broadening นะครับผมแปลว่าของเนี่ยมันไม่ได้แพงแค่บางอย่างไม่ได้แพงแค่น้ำมันไม่ได้แพงแค่ อ่าหลายๆอย่างแล้วนะครับถ้าใครที่ติดตามรายการเรามาตลอดเนี่ยผมก็เคยทำชาร์ตให้ดูแล้วนะครับว่าณเวลาเนี้ยสิ่งที่มันเงินมันเฟ้อจริงๆเนี่ยมันเฟ้อไปแบบแทบทุกสินค้าเลยนะฮะดังนั้นนะครับเขาเองก็เห็นตัวเลขนี้เหมือนกับที่เราเห็นนะครับ ซี พี ไอ ที่ขึ้นมาทำสูงสุดในรอบสี่สิบปีเขาก็เห็นนะครับผมดังนั้นครับรอบนี้ถ้าติดตามรายการผมทางเรามาตลอดเนี่ยผมก็จะแอบอัปเดตมาตลอดนะว่าเฮ้ยโอกาสขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยปีนี้ในช่วงการประชุมสองครั้งแรกเนี่ยมีนากับมิถุนาเนี่ยมันเป็นสองครั้งแล้วนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม สุดท้ายเมื่อวานครับตอนที่เขาแถลงครับเขาก็ดันให้พูดสัญญาณชัดเจนเลยครับว่า คุณบูลาเนี่ยบอกว่าทางเขาเองน่ะมีมุมมองว่าควรจะขึ้นดอกเบี้ยเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมภายในหนึ่งกรกฎาคมนะครับหลังจากพูดไปครับผมตลาดพันธบัตรมีความวุ่นวายเกิดมาขึ้นมาทันทีครับราคาพันธบัตรขึ้นไปแตะสูงสุดนะครับผมอยู่บริเวณ สองจุดศูนย์สองหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะอ่าไม่ใช่ราคาผลตอบแทนพันธบัตรนะครับผมสิบปีแตะ สองจุดศูนย์สองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งการที่มันขึ้นไปแบบนั้นจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดภาพนี้ขึ้นครับ คือ spread เส้นสีดำเนี่ยสองทับสิบปีเนี่ยมันลงมาต่ำและอยู่บริเวณ ศูนย์จุดสี่ แล้วไอ้ค่านี้ถ้าใครเคยติดตามนะครับผมในข่าว macro รุ่นก่อนๆเนี่ยเราจะเห็นว่าช่วงที่มันลงไปต่ำศูนย์เนี่ยช่วงนี้ครับผมช่วง invert yield curve เนี่ยจะเป็นช่วงที่ตลาดกังวลว่าจะมีวิกฤตมากนะครับ ซึ่งถ้าเราดูสังเกตเนี่ยมันก็ส่งสัญญาณวิกฤตมาตั้งแต่ตอนต้นปีนี้แล้วนะครับผมเริ่มทะลุ ศูนย์จุดเจ็ด ลงมานะครับบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ไหลลงมาตลอดนะ คือตอนนี้ตลาดเริ่มกังวลแล้วว่า recession จะมาจริงจากการขึ้นดอกเบี้ยเร็วเกินไป ดูจากเส้นสีฟ้านะครับ เส้นสีฟ้านะครับขายพันธบัตรสั้นหมดเลยนะครับผมและพันธบัตรพันธบัตรยาวก็เริ่มมีแรงแผ่วๆนะครับ คนเริ่มกังวลแล้วว่าจะกู้มาลงทุนทำไม ฝากเงินไว้เฉยๆก็ได้ดอกเบี้ยพันธบัตรสองปีแล้วนะครับ มันจะกลายเป็นว่าเกิดสถานการณ์ recession เกิดขึ้นได้นะครับรายนี้เราคุยกันตามทฤษฎีนะ นั่นคือเรื่องราวของทางฝั่ง Bullard นะครับผมเอาละทีนี้ประเด็นสำคัญเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งต่อให้คุณมิ้วนะครับ เรื่องเกี่ยวกับยูเครนนะครับผมที่ทำไมถึงได้ส่งผลให้ commodity ตัวต่างๆ ปรับตัวขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับ
ขอบคุณคุณจ๊อบนะคะสำหรับมิวก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับยูเครนรัสเซียนั่นเองนะคะประเด็นค่อนข้างใหญ่นะคะทีนี้มิวขออนุญาตเล่าเท้าความสั้นๆก่อนนะว่าทำไมเขาถึงมาตีกันจะทะเลาะอะไรกันนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยยูเครนเนี่ยเขาเคยเป็นส่วนหนึ่งของสภาพสหภาพโซเวียตนะคะแต่ว่าสหภาพโซเวียตเนี่ยเขาล่มสลายไปเมื่อประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะถ้านับมาจนปัจจุบันก็ประมาณ สามสิบเอ็ด ปีนะคะก็พอล่มสลายปุ๊บเนี่ยยูเครนเขาก็เลยเป็นอิสระนะคะทีนี้รัสเซียเขาก็อยากจะได้ดินแดนที่เคยเป็นของเขาเนี่ยคืนนะคะแต่ว่าก็เคยมีการทะเลาะกันเนี่ยเมื่อประมาณปี สองพันสิบสี่ นะคะรัสเซียเนี่ยก็บุกยึดนะคะคาบสมุทรไครเมียนะคะแถบข้างล่างนี้นะแล้วก็ตอนนี้นะคะก็ทางอเมริกาเนี่ยก็บอกว่ารัสเซียเนี่ยน่าจะบุกยูเครนเร็วๆนี้ถ้าใครจำได้นะภาพเมื่อเมื่อวานนะคะที่คุณจ๊อบเอามาให้ดูที่ว่ากองทหารรัสเซียเนี่ยจริงๆก็ตั้งล้อมยูเครนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้พอเขาจะตีกันจริงๆเนี่ยมันจะส่งผลกระทบยังไงต่อเศรษฐกิจนะคะก็คือยูเครนเนี่ยอยากจะเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพันธมิตรนาโต้นะคะซึ่งนาโต้เนี่ยมีจะจะมีสามสิบประเทศนะคะก็คือพวกยุโรปทั้งหมดนะคะแล้วก็พวกอเมริกาเหนือนะคะก็ถ้าเขาเข้าร่วมเนี่ยรัสเซียเขาก็เลยไม่ยอมก็เลยบอกว่าฉัน ฉันไม่โอเคที่คุณจะเข้าร่วมนะคะแต่ทีเนี้ยทางฝั่งยุโรปเองเนี่ยแล้วก็ฝั่งทางอเมริกาเองเนี่ยก็พยายามจะช่วยยูเครนนะคะเพราะว่าดูแล้วรัสเซียน่าจะตีจริงถ้าตีจริงเนี่ยตอนนี้ที่เรารับทราบกันก็คือผลกระทบต่อราคานะคะก็ทั้งน้ำมันนะทั้งทองคำนะก็มีการปรับตัวขึ้นนะคะเพราะว่า อย่างที่ทราบกันว่ารัสเซียเนี่ยส่งออกน้ำมันค่อนข้างเยอะทีเนี้ยเรามาดูรูปการส่งออกน้ำมันของรัสเซียอันนี้จะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะน้ำมันของรัสเซียที่ส่งนะคะก็จะเป็นสีม่วงทั้งแถบเลยอันนี้ก็จะเป็นแถบยุโรปนะคะทั้งเนเธอร์แลนด์เยอรมนีนะคะแล้วก็มีโปแลนด์อิตาลีเบลารุสนะคะเต็มไปหมดเลยฟินแลนด์นะคะแถบเนี้ยรัสเซียเนี่ยส่งน้ำมันให้ทั้งหมดนะคะแล้วยังจะมี เรื่องข้อพิพาทเรื่องเกี่ยวกับ Nord Stream ทูนะคะท่อส่งก๊าซนะคะที่จากรัสเซียมาที่เยอรมันนะคะก็ตอนมีท่อแรกแค่ท่อแรกมานะคะ Nord Stream วันนะแล้วก็มี Nord Stream ทูนะคะขนานกันมาแถบทะเล เมดิเตอร์เรเนียนตรงนี้นะคะ คือไม่ผ่านประเทศใดเลย ถ้าสมมติรบกันจริงๆอเมริกาบอกว่าจะเข้ามาเหมือนคล้ายๆว่าคว่ำบาตรนะ ถ้าคว่ำบาตรปุ๊บเนี่ยก็อาจจะทำให้ส่งผลกระทบต่อการส่งออกของรัสเซียนะคะ ซึ่งรัสเซียอย่างที่ทราบกันส่งยุโรปนะ ยุโรปเนี่ยราคาน้ำมันนะต้องแพงแน่ๆเลย ราคาแก๊สนะคะก็จะผลกระทบ ส่วนยูเครนนะคะ ถ้ารบกันมาจริงๆ ก็น่าจะกระทบการส่งออกด้วย ทีนี้เรามาดูนะคะยูเครนเนี่ยเขาส่งออกอ่าอันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ corn นะจะเป็นพวกข้าวโพดนะคะ เก้า เก้าจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ส่งไปไหนส่งไปนะคะก็ยุโรปทั้งหมดเลยเนเธอร์แลนด์ สเปน เยอรมัน อิตาลี อันนี้ทุกท่านเริ่มจะเข้าใจแล้วนะว่าทำไมยุโรปเนี่ยถึงเป็นเดือดเป็นร้อนกับรัสเซียยูเครนมากๆนะคะ เพราะว่าถ้าเขาตีกันเนี่ยมันจะทำให้อาหารที่ยุโรปเนี่ยแพงขึ้นนะ เพราะว่ากระทบการส่งออก จะทำให้น้ำมันที่ยุโรปเนี่ยแพงขึ้นนะคะ แล้วก็ก๊าซธรรมชาติก็น่าจะได้รับผลกระทบด้วยนะคะ จริงๆก็อาจจะทำให้อ่า จี ดี พี อ่าเงินเฟ้อนะคะ ขอโทษนะคะ เงินเฟ้อทั่วโลกเนี่ยพุ่งสูงขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าอ่าเขาก็ส่งออกหลายอย่างเนาะ ก็ส่งให้หลายๆประเทศก็ต้นทุนอาหารของหลายๆประเทศพุ่งสูงขึ้นก็น่าจะกระทบกันเป็นลูกโซ่นะ แล้วก็ส่งไปจีนด้วยนะคะ จีนเนี่ยก็ สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ตุรกี อียิปต์ด้วยนะคะ ส่งไปจีนที่หลักๆเนี่ยก็คือเป็นอาหารสัตว์นะคะ ถ้าจีนเนี่ยก็เป็นคนนำเข้าข้าวโพดเยอะ แล้วก็ผลิตอาหารสัตว์ แล้วก็ส่งอาหารสัตว์ออก ส่งออกทั่วโลกด้วยนะคะ ก็ถ้าต้นทุนอาหารสัตว์แพงอีก เนื้อสัตว์ก็จะแพงอีกนะคะ ทีนี้เราก็จะทบกันกระทบกันเป็นลูกโซ่เลยนะคะ โดยรวมก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนข่าวเรื่องการเมืองเนี่ยก็เท่าเท่าที่ที่ตามข่าวมาเนี่ยก็มีนายก รัฐมนตรีของหลายๆประเทศ หรือว่าประธานาธิบดีของหลายประเทศเนี่ยเข้าไปคุยกับรัสเซียแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสอังกฤษนะที่เริ่มเข้าไปคุยนะคะ แล้วก็เริ่มมีคำเตือนนะที่ คำเตือนทางสถานทูตนะคะว่าให้ย้ายคนออกนะ แล้วก็มีหลายๆประเทศเริ่มกังวลกันมานะคะ เราอาจจะต้องติดตามกันต่อไปนะว่าถ้าเขารบกันจริงๆเนี่ยน่าจะส่งผลกระทบต่อพวกตลาด commodity ทั้งหมดเลยนะคะ น้ำมันทองคำก็ด้วยนะคะก๊าซธรรมชาติก็ด้วยนะ ก็ให้ติดตามข่าวต่อไปดีๆนะคะ เพราะว่าข่าวนี้เรื่องใหญ่มากๆนะคะสำหรับข่าวอื่นๆนะคะ ไม่แน่ใจว่าคุณหนุ่มมีข่าวน้ำมันเพิ่มเติมหรือเปล่าคะ
ก็จากที่คุณมิวเล่ามาเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าโอ้ทั้งอาหารนะครับทั้งพวก commodity ต่างๆเนี่ยรัสเซียกับยูเครนเนี่ยเป็นผู้ส่งออกสำคัญเหมือนกันนะครับผมและคนที่รับไปก็เป็นเยอรมันเป็นทางฝั่งยุโรปนะครับผมทีนี้ถ้ามีประเด็นขึ้นมาจริงๆถ้ามี flash attack ขึ้นมาจริงๆนะครับผมสิ่งที่จะตามมาครับผมคือเราอาจจะได้เห็นเงินเฟ้อในยูโรเพิ่มขึ้นอีกนะครับผมเราอาจจะได้เห็นนโยบายการเงินที่ปรับตัวเร็วขึ้นลด คิว อี เร็วขึ้นหรือเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยเร็วขึ้นก็เป็นไปได้นะครับซึ่ง ประเด็นนี้ ถ้าเป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับดอกเบี้ยจะขึ้นเนี่ยอันนี้จะส่งผลดีกับสกุลเงินยูโรนะแต่ว่าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกกับเศรษฐกิจนะครับผมก็รอติดตามประเด็นเรื่องนี้กันต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครับสิบห้ากุมภาพันธ์ครับสรุปข่าวรอบโลกครับขอจบลงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโดยมีกำไรกันนะครับสวัสดีครับ